เรอแถวนี้แหละครับเอาตอนนี้สิบสิบเอ็ดใกล้กันนะ อันนี้สิบะฮะสิบเอ็ดคันถัดไปอะเด ากบวนรถาบวนเทีย่ลื่ทางสถาที่สอจากเ็นขบวนรถวนเสัชบวนที่าาานีกาีเนอกทาสถานีางะบวนรถเที่ยวเพื่อออกจากสถานี้านบุรีไปแล้วจะหยุดนับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีโพสตเอสสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานี้านโ,โป่งในนามของการรถไ์ไป่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดิน,าท,านท,ทาง,งสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ